สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับพี่สุปรยาพาตรอน หรือว่า Facebook พี่สุปรยา แล้วก็เพจพี่สุปรยาพาเพลินนะคะ โอเค วันนี้เรามาวัดนะคะ มาวัดเพื่อมุงหลังคาอเนกประสงค์ที่วัดโพธิ์ศรีประดิษฐ์บ้านเราของเรานั่นเองนะคะ มี ชาวบ้านมาช่วยกันนะคะ ช่วยกันมุงหลังคาดูซิทุกคนค่ะนะคะ ไปจะพาเดินชมบรรยากาศนะคะ ตอนเช้าๆไปดูกันเลยว่าฝั่งนู้นแม่ครัวทำอะไรกันนะคะ เดินมาดูแม่ครัวทำกับข้าวนะคะ อันนี้จะเป็นการฟักลาบเด้อ อันนี้แม่ผู้ซอยพี่น้องค่ะเพิ่นรับละอันฟักลาบเนาะค่ะเนาะอันนี้ค่ะเห็นไหมลาบยังแม่
ลาบเนื้อ
ลาบเนื้อ
เนื้อวัว
เนื้อวัวใช่ไหมคะ แต่ว่าประธานไม่กินเนื้อ <laughs> โอเคนะคะ ทุกคนค่ะมาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ ที่วัดโพธิ์ศรีประดิษฐ์บ้านเราของเรานั่นเองนะคะ มุงหลังคาอเนกประสงค์กำลังจะเสร็จสิ้นแล้วนะคะ อีกเหลือไม่เยอะเนาะโอเคนะคะ ทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะจุ๊บๆค่ะ